อั่งเปา อั่งเปา
จ้า
เออ อั่งเปา อั่งเปาเก็บดีๆนี่หลายใบแล้วเนี่ย
เพื่อนๆและอาจารย์สนามเรียนมหาวิทยาลัยต่างยืนยันขับรถชนกับรถดูดซ่วมแขนขาหักแขนติดเชื้อร้ายแรง
มั่งเมมั่งเมมั่งเมสีสุขมั่งเมสีสุขเออสาธุ
สาหัสเกือบ
ชินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ห้ามเอาไปเอฟเสื้อนะ
พรุ่งนี้
ห้ามไปเอฟเสื้อนะ
พรุ่งนี้เป็นวันใช้ใช่ไหม
คุณนี้มันเที่ยว
พรุ่งนี้วันเที่ยววันใช้เงินนะ
เอาหน่อยมองกล้องหน่อย
เป็นกำลังใจกัน
ขอบคุณครับ
ค่ะเก่งรวยๆกิจการเจริญก้าวหน้า
ปังปัง
ค้าขายดี ตอบออเดอร์ ตอบคอนเทนต์ลูกค้า ปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดจา
ปักแซ่บ
ก็ให้มีแต่คน นิยมชมชื่นยกย่อง เออ ขายดีขายดี
รวยรวย
ใช่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่
สีแดงมันเป็นอะไรที่สัญลักษณ์เฮงๆอ่ะ
อืมกลีบบาท
เฮงๆเนี่ย กรีบเนี่ยกรีบกรีบเฮงๆเนี่ยร่ำรวยร่ำรวย เออ เจ้านายรัก เมตตาขึ้นเงินเดือนเยอะๆ เอออดทนขยันอดออม พากันร่ำรวยร่ำรวยนะ
ขอให้แม่กลับมาพันเท่าหมื่นเท่าล้านเท่า
จ้า สาธุนะลูกถือก็ไม่นั่นเลยนะนะ
ปากหวานไง
เช็คกันจะจะ ครบไม่ครบ
เออเช็คกันเช็คกัน
นี่ถ่ายสตอรี่